อ่ะสวัสดีครับ อ่าคลิปนี้ผมขอข้ามมาทำ Expert ห้า ก่อนนะครับ อ่าจริงๆ Expert ห้า เนี่ย ช่องเราเนี่ยเคยทำไว้แล้วนะครับ เป็น Expert ห้า แบบหุ่น Develop นะครับ จริงๆก็เป็นน่าจะเป็นคลิปเกมคลิปแรกๆนะครับ ประมาณคลิปที่สองหรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะคลิปที่สองของช่องเลยนะครับ อันนั้นทำไว้นานแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นแบบจัดเต็มนะครับ ก็คือใช้หุ่น UR นะครับ เท่าที่ใช้ได้นะครับ แต่ก็ผมก็จะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดนะครับ คลิปลักษณะนี้ก็คนอาจจะไม่ชอบกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างคลิปก่อนที่เป็น Expert หนึ่งเนี่ยก็มีคนกดไม่ถูกใจกันเยอะเลยนะครับ แต่ผมก็ยังอยากทำคลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่า ผมเคยเจอคนที่เขาไปโพสต์ในกลุ่มนะครับว่า เขาหาคลิปแบบที่เล่นปกติไม่ได้เลยนะครับเขาเจอแต่คลิปแบบ หุ่น Develop นะครับ หุ่นสาย free นักบิน free อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้ต้องการนะครับ เขา เขาแค่อยากจะเล่นให้ผ่านเฉยๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เออผมต้องทำคลิปแบบนี้แหละ คือต่อให้ มีคนดูน้อยนะครับ หรือว่าคนกดไม่ชอบเยอะเนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยถ้ามันช่วยให้คนไม่กี่คนเนี่ยเล่นผ่านได้นะครับ มันก็มีประโยชน์นะครับ แล้วช่องของผมเนี่ยก็เป็นช่องเล็กๆนะครับ ก็ไม่ได้มีการสร้างรายได้อะไรอยู่แล้วครับ ก็รายได้ศูนย์บาทนะครับ <laughs> ก็ทำเพราะว่าสนุกครับ แล้วก็อยากหาเพื่อนเล่นนะครับ อยากหาเพื่อนคุยเฉยๆนะครับ แค่นั้นก็โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าใช้อะไรกันบ้างนะครับ ทีมที่หนึ่งครับก็ตามนี้นะครับ ก็จะเป็นยานไรวอลนะครับ ยาน free นะครับ จากใน shop เนาะ แล้วก็พวกหุ่นเนี่ยก็จะเป็น Go Frame นะครับ เป็น Master Gundam เป็น Justice นะครับ เป็น เอเปียนเลเวลร้อยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ปลดก็ปลดไว้ได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยได้ใช้แน่ๆนะครับ แล้วก็ Hyperion นะครับ ส่วนนักบินเนี่ย ส่วนที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จาก line up นี้นะครับ ก็คือนักบิน Hyperion เนี่ยอาจจะเป็น tank UR ก็ได้นะครับ แต่ต้องยิงแม่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนักบิน Justice เนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นชิน เพราะว่าผมรู้สึกว่าคนมีชินกันเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมอยากให้ใช้เป็น นักบินที่มีท่า lock on นะครับ เพราะว่า เอ่อ Expert ห้า เนี่ย มอนมันหลบกันเก่งมากนะครับศัตรูหลบกันแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังหลบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังหลบ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีนักบินที่สามารถตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อย่างกาโต้นะครับ หรือ นักบิน Gundam ฟินิกซ์ก็ได้นะครับคนนั้นเขาก็มีท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับส่วน Modify ก็ดูได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ทีมที่สองนะครับจะเป็นตามนี้นะครับ ก็จะเป็นทีม one shot นะครับ ก็จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็ดีนะครับ ก็คือจีอองนะครับ จีอองเนี่ยผมให้นักบิน free มาขับนะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็ ถ้าเปลี่ยนเป็น UR ได้ก็ดีนะครับ จะเป็นอามูโร่ก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ครับ คือทุกคนน่าจะเก่งกว่าตานี่หมดนะครับ เพราะว่าคนนี้นะครับนักบินคนนี้นะครับเป็นนักบิน free นะครับที่ ยิงวืดกระจายเลยครับ คือผมเล่นใหม่บ่อยมากนะครับ เพราะว่าเขายิงไม่โดนนะครับ ก็ ถ้าใช้ UR ได้ก็ใช้นะครับ แต่อันนี้คือผมพยายามใช้นักบิน free ให้นะครับ ก็ ก็จะได้คลิปมาเนี่ยก็เหนื่อยอยู่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัว Modify ก็ตามนี้นะครับ เริ่มเกมนะครับ เราจะไปทางขวาก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องฆ่าบอสฝั่งขวานี้ก่อนนะครับ เพราะว่าบอสฝั่งขวาเนี่ยเขาจะเพิ่มป้องกันให้ทุกตัวใน map เลยนะครับ อ่ะ ก็ตัวเนี้ยงครับ ใส่ เอ็ม พี สองครั้งนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับ ยิงไปที่ด้านบนนะครับ อ่าแล้วเราก็จะยิงท่าแมปนะครับ สาดไปทางซ้ายนะครับ เป็น Expert ที่เล่นสนุกนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะ เออ มัน มันสะใจดีนะครับ อ่า ต่อไปโคอุรากินะครับ ก็เหมือนกันครับ ใส่ เอ็ม พี สองครั้งนะครับ แล้วก็ใส่ Attack Burst ลงไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยิงยานด้านล่างเหมือนกันครับ อ่า แล้วก็ยิงท่าแมปนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะไปที่ตัว คิวเบเล่ นะครับ ใส่ Attack Burst ไว้เลยครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ ยิงไปที่ยานลำหนึ่งครับ ลำไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ขยับขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับเราจะยิงไม่ถึงนะครับ เราจะใช้ท่าท่าสองเนาะ ท่าสองเนี่ยมันจะยิงไม่ถึงนะครับ ให้ กด boost range นะครับ เราก็ได้ช่องยิงเพิ่มมา แล้วก็ยิงไปที่ Strike Route นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะไปที่ ตัวที่มีปัญหาที่สุดของเกมนี้นะครับ ก็คือ จีอองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าใช้นักบิน UR ได้ก็ให้ใช้นะครับ อ่าเราก็จะยิงโดยที่ยานนะครับ โดยที่ คิวเบเล่เขาก็จะช่วยนะครับ ให้จีอองขยับมาข้างๆนะครับ ข้างๆคิวเบเล่นะครับ แล้วก็ยิงไปที่ เฮคุชิกินะครับ ก็ปิด support ของคิวเบเล่ไปนะครับ อันเนี้ยถ้ายิงไม่โดนก็ให้ให้เริ่มใหม่นะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ดูเอาครับว่ายิงโดนหรือไม่โดนนะครับ ถ้ายิงโดนก็โอเคครับ ต่อไปครับไปที่ซาซาบิครับ Attack Burst เลยนะครับ แล้วก็มาตรงมุมนี้นะครับ ยิงไปที่ Strike Route นะครับ ให้ใช้ตัว จีอองนะครับ support นะครับ คิวเบเล่เนี่ยให้ปิดไปนะครับ จะไม่ขึ้นว่าคิวนะครับ แต่ว่า ด้วย debuff นะครับ จะทำให้เราฆ่าได้นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ ตาที่สองของซาซาบินะครับ เดินมาในข้างๆคิวเบเล่นะครับ ตรงนี้นะครับ ยิงไปที่ ตัวยานนะครับ หุ่นของฟานะครับ ตัวนี้จะเป็นหุ่นที่คอยเพิ่มเลือดให้เพื่อนนะครับ ให้เราฆ่าก่อนเลยนะครับ เลือดเขาจะได้ไม่เพิ่มนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปที่ชิกินะครับ ชิกิเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เพิ่ม defense ให้ทั้งทีมนะครับ ก็ต้องรีบฆ่าเขาก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะตีหุ่นตัวไหนไม่เข้าเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งขวานะครับกำจัดตัว debuff ไปแล้วต้องเรียกว่าตัว buff นะครับ ตัว buff ของฝั่งตรงข้ามนะครับสองตัวอ่าสามตัวสินะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยนะครับ Go Frame นะครับ Attack Burst เลยนะครับ แล้วก็ เดินมายิงนะครับ ด้านบนแบบนี้นะครับ อ่าแล้วตัวแท้งเนี่ยเขาก็จะมารับนะครับ อ่าเสร็จแล้วเนี่ยกดท่า map เลยนะครับ ยิงมาที่ด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ต่อไปนะครับเราจะ ฆ่าแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะให้เอเปียนนะครับ ให้เซซึนะเนี่ยนะครับใช้ เอ็ม พี Max เลยนะครับแล้วก็ Attack Burst นะครับ ยิงไปที่หุ่นตัวใดตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวไหนจริงๆตัวไหนก็ได้นะครับเพราะว่าแท้งเนี่ยยังไงก็มารับอยู่แล้วนะครับ เราต้องการฆ่าแท้งครับอ่าเรียบร้อยครับ อ่าเราหลังจากฆ่าแท้งแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัวแท้งของเราบ้างนะครับ ไฮเปอเรียนนะครับ ยืนเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงไปที่ตัวล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต่ำมากนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็เลยจะใส่ตัว lock on นะครับ อ่าคราวนี้ก็จะยิงโดนแน่นอนนะครับ ลดเลือดเขาได้ไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ให้ใช้ Justice นะครับ อ่าใส่ Attack Burst ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นกาโต้นะครับหรือนักบินคนอื่นเนี่ยก็ ไม่ต้องใส่ Attack Burst ก็ได้นะครับเพราะว่ากาโต้เนี่ยเขายิงแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ายิงไม่ตายเนี่ยอย่างชินเนี่ยครับผมลองดูแล้วยิงไม่ตายนะครับก็ต้องกลับมาใช้ Attack Burst นะครับ อ่าแล้วก็กลับมาที่เอเปียนเรานะครับเดินมาตรงตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ ซัดไปที่ตัวจิมแคนนอนนะครับ ก็ให้ Justice ช่วยนะครับ อ่าแล้วจากนั้นนะครับให้กดเพิ่ม เอช พี นะครับ อ่าให้เราเพิ่ม เอช พี ให้เอเปียนกับ Go Frame นะครับ เสร็จแล้วเราจะไปที่ตัว Master Gundam นะครับมาชูนะครับมาชูเนี่ยให้กด Attack Burst แล้วก็กด S-Way นะครับ อ่าแล้วเข้าไปตรงตำแหน่งนี้นะครับยิงไปที่ตัวหน้าสุดนะครับ ก็จะมี Justice ช่วยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับก็ใช้ท่า Map ครับ ท่า Map ไปทางขวาแบบนี้นะครับ เป็นการวิ่งไปหาตัว Freedom นะครับ เราจะไปล่อ Freedom นะครับอ่ะ เหลือตัว buff อีกตัวหนึ่งนะครับตัวจิมแคนนอนข้างบนนะครับใช้เอเปียนนะครับเดินมาที่ตำแหน่งนี้นะครับอ่าตำแหน่งต้องเป็นตรงนี้เลยนะครับก็คือเราจะเว้น เว้นระยะห่างกับตัวจิมแคนนอนเนี่ยครับหนึ่งช่องนะครับแบบนี้นะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะครับ อ่าเราจะตีแล้วเขาจะป้องกันนะครับอ่าแล้วเราจะต้องซ้ำนะครับ เราจะใช้ Justice นะครับขึ้นไปซ้ำนะครับ เรียบร้อยครับตัว buff ของเขานะครับหมดไปแล้วนะครับ อพอ turn ศัตรูเนี่ยเขาก็จะมายิงเรานะครับพวกตัว ยานทั้งหลายนะครับก็สวนได้เลยครับพวกนี้ไม่มีปัญหาครับ อ่าตรงนี้นะครับเราใส่ เอส เว ไว้ให้มาชูนะครับ ก็ให้สวนตัว Freedom ไปเลยนะครับ หวังว่าจะตีไม่วืดนะครับอ่าวืด <laughs> ตีวืดนะครับโอเคไม่เป็นไรครับ อ่าก็สวนตัวอื่นก็สวนไปครับ คือด่านนี้ตีวืดกันบ่อยมากจนแบบ คนทำคลิปก็หงุดหงิดเหมือนกัน <laughs> คือเล่นใหม่บ่อยมากนะครับ โดยเฉพาะ จีอองนะครับตัวนี้จะเป็นปัญหาสุดๆเลยนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนจากอามูโรที่เป็น UR นะครับเป็นเป็นนักบิน free เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆใช้ UR ได้ก็ใช้นะครับอ่ะ ตัวนี้ตัว จี พี ศูนย์ หนึ่ง ครับ จะมาฆ่า master เรานะครับ แล้วเขาอีกตานึงเนี่ยเขาจะวิ่งไปหากูเฟรมนะครับก็ให้ใช้ไฮเปอเรียนมาช่วยป้องกันนะครับ กูเฟรมเนี่ยก็สวนได้เลยครับ วืดอีกนะครับ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเค อ่าเอเปียนครับสวนได้เลยครับ กูเฟรมครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นจัสติสครับ เราฆ่าตัวลูกกระจอกหมดแล้วนะครับ เหลือได้ตัวบอสแล้วนะครับอ่าเซต้าครับ ยิงคิวเบเล่แล้วนะครับ ผมจะใช้ท่า funnel ก่อนนะครับผมจะใช้ท่าที่ลด defense ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครมี support ของ จีอองอีกอีกหนึ่งอันนะครับถ้าเกิดว่าใช้ ดับเบิลยู อาร์ นะครับก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็จะลด เอช พี ของเซต้าได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เราใช้นักบิน free นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ตัวซาซาบินะครับผมจะยังไม่ใส่ Attack Burst นะครับเพราะว่าถ้าเรายิงแรงเกินไปเนี่ย เขาจะป้องกันนะครับแล้วเราจะยิงเขาไม่ตายนะครับ ผมพยายามจะทำยังไงก็ได้ครับให้เขา ไม่ป้องกันนะครับโดยที่นี่ครับ เลือดเขาจะเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าผมใช้คิวเบเล่นะครับใช้ท่าที่สองนะครับคือตอนแรกเนี่ย อ่าตอน turn ศัตรูเนี่ยเราใช้ท่าสามไปใช่ไหมครับ เขาก็จะติด debuff ลด defense นะครับแต่อันเนี้ย พอเป็นท่าสองปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น debuff เพิ่ม damage special นะครับ อ่าเราจะไม่ใช้ท่าซ้ำนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ มันไม่ขึ้นคิวก็จริงครับแต่ debuff ที่เพิ่มมาเนี่ย มันจะทำให้เราฆ่าได้ครับ อ่าเห็นไหมครับ เหลือ Freedom นะครับ Freedom เนี่ยผมน่าจะต้องเอา Justice นะครับ บินขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่ามีโอกาสจะยิงไม่โดนสูงนะครับ แล้ว damage เราจะไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราเราจะเอา Justice เนี่ยมาช่วยตีนะครับขยับมาใกล้ๆตัว Freedom เลยครับ แล้วก็ standby ไว้นะครับ standby ไว้แบบนี้นะครับ ผมจะเริ่มจาก จีอองก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์จะต่ำมากนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลยนะครับ ก็วัดดวงครับตรงนี้นะครับ ถ้ายิงไม่โดนแล้วสุดท้ายเล่นเล่นเล่นไปแล้วฆ่าไม่ตายเนี่ย ก็อาจจะต้องเริ่มใหม่นะครับ วัดดวงครับ อ่ายิงโดนแล้วหนึ่งนะครับ Justice โดนไหมโดนนะครับอ่าโดนทั้งสองตัวเลย โอเคครับ ต่อไปเราก็จะไปที่คิวเบเล่นะครับ อ่าก็ยิงไปที่ Freedom เหมือนกันครับ จะ support กันสองตัวเลยนะครับอ่าลุมยิงนะครับ แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะต่ำทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็ต้องวัดดวงกันนะครับ อ่าหลบไปหนึ่งนะครับ โดนสองนะครับ ติด critical ด้วยนะครับ โอเค Freedom เลือดเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ เราเอาซาซาบี้เนี่ยไปปิดท้ายได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ตัว จี พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อ่า เราน่าจะรู้กันนะครับว่า จี พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย เราห้ามทำให้เลือดเขาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะถ้าเลือดเขาต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย เขาจะหลบเก่งมากๆนะครับ คือถ้าไม่ใช่ UR เนี่ย ถ้าไม่ใช่นักบินที่ใช้ท่า EX ได้นะครับ เราจะตีเขาไม่โดนเลยนะครับ เซนจะแค่แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ผมพยายาม set up นะครับ set up ตัวละครเพื่อรอนะครับ จี บี ศูนย์ หนึ่ง มาตีนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะบินมาตีตัว Justice เรานะครับ อ่า เราเอา เอาหุ่นไปรอได้เลยครับ อ่า มาแล้วนะครับ ก็ให้ Justice สวนก็ได้นะครับ เราก็เอา Hyperion ไปรับนะครับ Turn สุดท้ายนะครับ เราจะต้องแปะ debuff ใส่เขาให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ลดเลือดของเขาเนี่ยให้ได้ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าให้เขาเหลือเลือดเนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าให้เลือดเขาต่ำกว่า ห้าสิบ เด็ดขาดนะครับ อ่าผมก็ Attack Burst รอเลยครับ ตัว Justice นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้กาโต้เนี่ย ให้ใช้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วมันจะดีมากเลยนะครับ ถ้าแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกาโต้เนี่ยดีมากๆกับด่านนี้นะครับ ไปที่คิวเบเล่ก่อนเลยครับคิวเบเล่เนี่ย ผมต้องการจะแปะสอง debuff เลยนะครับ ทำให้ผมเนี่ยต้องเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็ อาจจะโจมตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะสวนตายนะครับ ให้เรา standby ไว้ตรงนี้เลยนะครับ standby ไว้ในจุดที่สามารถยิงท่าโดนทั้งสองท่านะครับ เราไปที่จีอองครับ จีอองเนี่ยสามารถยิงได้นะครับ เพราะว่ายิงห้าช่องนะครับ อ่ะคราวนี้เราก็ มาดูกันครับว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ ชูเลต้าเนี่ยให้ใช้ท่าสองก่อนนะครับ อ่าตัวคิวเบเล่นะครับให้ใช้ท่าสองก่อนนะครับ ตัวจัสติสเนี่ยก็ตีไปตามปกตินะครับ จีอองก็ใช้ท่าสามนะครับ เราจะแปะ debuff เขาเยอะๆเลยนะครับ ถ้ายิงโดนนะครับ ถ้ายิงโดนนะ
訓練通りだ。行くぞ。
โดนแล้วหนึ่ง สองอ่าโดนหมดนะครับอ่าได้สอง debuff แล้วนะครับ ผมยังต้องการ debuff ของคิวเบเล่อีกอันหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นลด defense นะครับ ซึ่งสังเกตว่าตอนนี้เลือด ของ จี บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยลดลงมาเกือบค่อนแล้วเหมือนกันนะครับ เราไม่แน่ใจว่าถ้าเราตีอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเลือดเขาจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เลยลองเอาไฮเปอเรียนนะครับ มาลองยิงดูนะครับ ก็ สามารถยิงให้เลือดเขาเนี่ยไม่น้อยกว่า ห้าสิบ ได้ไหมนะครับ ซึ่งก็ดูแล้ว น่าจะไม่ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง ให้ซาซาบี้นะครับจัดการเลยนะครับ อันนี้ผมลองยิงแบบไม่ใส่ Attack Burst นะครับ ซาซาบี้ครับก็ใส่ Attack Burst นะครับ แล้วก็ยิงท่า EX ใส่เลยนะครับ คิวเบเล่นะครับให้เปลี่ยนจากท่าสองเป็นท่าสามนะครับ ก็จะได้ debuff เพิ่มอีกหนึ่งอันนะครับ จะมีโอกาส ในการฆ่าได้มากกว่านะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ตามเวรตามกรรมครับ ดูว่าจะยิงโดนหรือเปล่านะครับ ถ้ายิงโดนหมดก็น่าจะตายครับ แต่ถ้าไม่มีใครวืดสักคนหนึ่งอ่ะก็น่าจะไม่ตายนะครับ อ่าวืดนะครับ Justice ยิงไม่โดนนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้กาโต้นะครับ เขาจะยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ คราวนี้เราต้องเป็นช็อตแก้ปัญหาแล้วนะครับ เราจะยิงเขายังไงต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาหลบ หลบเก่งมากเลยนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองเอาเอเปียนไปตีดูนะครับ เนี่ยครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีแก้ก็คือนะครับ มีสองวิธีนะครับ หนึ่งก็คือใช้นักบินที่มีท่า lock on นะครับ อ่า ถ้ามีท่า lock on เนี่ยก็คือยิงโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือใช้ท่า map แบบนี้นะครับ ใช้ท่า map ก็โดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ อ่า มีวิธีแก้ไขสองวิธีนะครับ เพื่อนๆมีแบบไหนก็ให้ใช้แบบนั้นนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ Expert ห้า นะครับ แบบจัดเต็มนะครับ ขนาดจัดเต็มก็ยังยากนะครับ ด่านนี้จริงๆเล่นสนุกนะครับ คิดวิธีการกันได้หลายแบบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับ อาจจะโดนกด unlike อีกก็ได้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันช่วยให้คนผ่านได้ผมก็โอเคนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ